อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหัดเล่น pick a card กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น Little Card ให้คุณถาม แล้วเราจะมีให้คุณเลือกสามใบ ในนี้จะมีคำตอบในสิ่งที่คุณถาม ไม่ว่าคุณจะถามอะไร นี่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สาม สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถ้าเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่ง สิ่งที่คุณถาม กับคำถามนะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะได้รับคำตอบหรือผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ คือเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีด้วย แล้วก็ในความหมายของเขานะคะ มันอาจจะไม่ ถ้าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันจะเป็นไปตามที่คุณคิดหรือคาดหวังไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังในเชิงบวก สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิด คุณถามคำถามอะไรไว้นะคะ จะเป็นคำถามอะไร คำตอบของสิ่งนั้นคือ คุณต้องใช้การคิดวิเคราะห์และใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะ ในการที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะทุกอย่างมันจะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของคุณนะคะ ซึ่งบางครั้งสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่มีใครเห็นด้วย แต่อ่ามันจะยากสำหรับคุณสักหน่อยในความคิดนี้นะคะ หรือคำถามนี้นะคะ ท้ายที่สุดมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะใช้ความพยายามมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งนั้น ส่วนคนที่เลือกกองที่สามนะคะ กองนี้นะคะ คำตอบของคุณนะคะ สิ่งที่คุณถาม มันไม่ได้รับคำตอบชัดเจนหรอก แต่มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณถามนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนที่มีลักษณะผิวคล้ำนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่อยู่ในช่วงไม่ได้มีอายุเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าการที่ต้องตัดสินใจหรือคำถามของคุณเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ขอให้คุณระมัดระวังนะคะ วิเคราะห์ให้ดีนะคะ หรืออาจจะต้องอ่าระมัดระวัง ปรึกษา ใช้คำว่าปรึกษาแล้วกันนะคะ อาจจะได้รับคำปรึกษาจากเขา หรือต้องไปขอคำปรึกษาจากเขานะคะ ในสิ่งที่คุณคิดมันถึงจะผ่านไปได้ด้วยดี